ซื้อลูกไก่ดำหรือว่าลูกเจี๊ยบไก่ดำมาเลี้ยงเพื่อจะทำเป็นพ่อแม่พันธุ์นะคะ หลายๆ คนก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันค่ะ ดีของวิธีนี้นะคะสำหรับคนที่ไม่มีตู้ฟักไข่หรือว่ายังไม่มีแม่ไก่บ้านสำหรับฟักไข่ค่ะ และข้อดีเด็ด ๆ เลยนะคะ ราคาของลูกไก่จะถูกกว่าไก่โตค่ะ ราคาทั่วไปก็จะอยู่ที่ประมาณตัวละ ห้าสิบ บาทค่ะ เราก็สามารถซื้อแล้วเลี้ยงให้โต มาคัดทำพ่อแม่พันธุ์อีกทีนะคะ แต่ข้อเสียของวิธีซื้อแบบลูกไก่ เราจะใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงนานพอสมควรเลยค่ะ ก็ประมาณ หกถึงแปด เดือนเลยนะคะ ก็ราคาค่าส่งของสิ่งมีชีวิตนี้จะสูงกว่าไข่เชื้อค่ะซึ่งเรทราคาค่าส่งจะอยู่ตั้งแต่ราคา สี่ร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาทเลยนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับความห่างของพื้นที่ต้นทางและปลายทางค่ะ ซึ่งเรทราคาค่าส่งนี้จะสามารถจัดส่งไก่ได้ประมาณ หนึ่งร้อย ตัวเลยนะคะ แล้ว หนึ่งร้อย ตัวเนี้ยจะได้แบบขะเพศไปเลยค่ะ ก็คือเราจะต้องไปลุ้นเอาเองว่าจะมีตัวผู้กี่ตัวแล้วก็จะมีตัวเมียกี่ตัวนะคะหากใครสนใจไก่ดำอินโดนีเซีย ไก่ดำมองโกเลีย ไก่ดำคอลอน ไม่ว่าจะเป็นไข่เชื้อไก่ดำ ลูกเจี๊ยบไก่ดำ ไก่ดำรุ่น ไก่ดำพ่อแม่พันธุ์ หรือว่าไก่ดำชำแหละก็ทักสอบถามจอยได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ใครติดปัญหาตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามจอยได้ตลอดเวลาเลยค่ะ